ของดีมีของดีพี่อะไรล่ะของดี มีพี่เอาไปลองพี่เอาไปลอง
อืม
เฮ้ยฉันไม่ทำนะฉันไม่ทำ
เออ
ปฏิเสธไว้ก่อนเลย
อืม
ก็ พอได้ใช้ ไม่ทำไม่ได้นะตัวเนี้ย
อืม
ขาดเธอไม่ได้จริงๆรักเธอไฟโตเอส
อืม นี่มันยัง ไง
Love you Lion More
เออมันยังไงมันยังไงก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไรบ้างครับ
มัน มีปัญหาค่ะ
อืม
คือ ด้วยตัวเองเนี่ยก็เป็นคนที่รักสุขภาพอยู่แล้วดูแลสุขภาพตัวเองมาตลอด
ครับ
แต่ที่หนักก็คือคุณแม่ ที่ เป็นมา 4-5 ปีเข้าโรงพยาบาล ไม่ว่าจะโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชน ไม่หายค่ะเพราะว่าคุณแม่เนี่ยอาการหนักมากเพราะว่า 3-4 วันเนี่ยเขาไม่ถ่ายเลย
อืม
พอไม่ถ่ายปุ๊บเนี่ย ไปเอ็กซเรย์เนี่ย
ครับ
เขามีแผล ในกระเพาะอาหารในลำไส้ซึ่งคุณหมอเอ็กซเรย์แล้วความดันก็สูง
อืม อืม
ว่าการที่เราอ่ะปล่อยให้เป็นโรคท้องผูกเนี่ย
ครับ
มันปัญหาตามมาเยอะเลยเนาะ
อืม
ก็น่ากลัวแล้วคุณแม่ก็ทรมานมาก
ครับ
ก็นิชาก็จะมีชานู่นชานี่ชานั่นชาอะไรที่ใครว่าดีๆเนี่ย
อืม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 
จัดการซื้อให้หมด
ครับ
แต่ไม่ได้รักษาที่ต้นเหตุ
ครับ
พอได้สองแรกเนาะเขาให้ทดลอง
อ่าเราก็รัก
ไม่ได้เราไม่ยังเอาไปให้คุณแม่ก่อนดีกว่าไหนว่าดีจริงไหมลองดูซิว่ามันจะชนะโลกได้ไหม
อ่าเรา อืม มันมีความสองความหมายนะคือได้ของมาเนี่ย เอาให้แม่กินเนี่ยมันมีสองความหมายนะ หนึ่งรักแม่กับให้แม่ลองก่อน
รักแม่
โอเคโอเคโอเค เชิญครับ
ค่ะ ก็คุณแม่ได้ลอง คงไม่น่าเกลียดเนาะถ้า
ครับ
เราจะพูดแต่เรื่องจริงในวันนี้เนาะ
เอาเรื่องจริงเลยครับ
คุณแม่ลองปุ๊บเนี่ยคุณแม่อยู่มวกเหล็ก
ครับ
เราก็รีบเดินทางไปหาคุณแม่เลยพ่อนิชาอยู่ที่รังสิต
ครับ
แม่ หนูมีตัวใหม่
อืม
แม่ลองให้หนูดูหน่อยเขาบอกว่าดีนักดีนะ
นั่น
แม่บอกดีจริงเหรอลูก
เออเออเออ
นะแม่
เออ
คือเราจะปรึกษากันตลอดแม่เขามีปัญหาเขาทุกข์ทรมานไง
จ้ะจ้ะจ้ะ
แม่ตอนนี้หนูว่าชัวร์เด็ดขาดแน่เอาแม่อยู่
ครับ
แม่ก็ลอง
ครับ
เช้ามาแล้วก็ ดีจริงไหมวะดีจริงไหมวะเพื่อนนะทำโกหกคุณอะไรประมาณนี้
อ่าอ่า ไอตอนที่แม่กินไปตอนกลางคืนนอนไม่หลับตุ้มตุ้มต่อมต่อมว่ามันดีจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้อ่าอ่าอ่า
ใช่มันจะดีจริงไหมเราก็แบบสรรหามาเยอะแล้วไง
อ่า ครับครับ ปรากฏว่า
ปรากฏว่าแม่บอก ลูก
อืม
มันออกมาเยอะมาก
อืม
คือแม่เขามันทรมานเนาะใครที่ไม่ขับถ่ายเนี่ย
ครับ
3-4 วันอะไม่ขับถ่ายอะ
แล้วอายุเยอะแล้วอายุเยอะด้วย
คือถ้าขับถ่าย และอายุแม่อายุ70ประมาณ75
อืมอืมอืม
ก็ พอออกมาเนี่ยมันออกมาเยอะมากครั้งแรก
ครับ
แม่ก็เฮ้ยดีว่ะประทับใจมากเลย
ครับ
รู้สึกโล่ง มันออกมาเหมือนใครรู้จักข้าวหลามไหม
เออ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 
มันออกมาแบบนั้นเลยนะ
กระบอกใหญ่ไหมข้าวหลามอ่ะ โอเคครับ
จริงๆอ่ะอยากถ่ายรูปนะคะแต่ว่ามันน่าจะน่าเกลียดเนาะเอาว่าแค่พูดเนี่ยก็พอละ
เออเออ ครับ ก็แสดงว่าตัวไฟด้วยของเราเนี่ยสามารถช่วยเหลือระบบขับถ่ายของคุณแม่พี่นิชาได้ดีมาก
ใช่ แล้วมันไม่ได้ออกมาครั้งแรกอะพี่เล็ก
ๆเออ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 
มันออกมาครั้งที่สองอีกอะ
เออ
มันจะเป็นแบบก้อนดำๆอะเหมือนลูกกระสุนอะ
เออ เออเออเออ
ที่มัน ดำมากทั้งดำทั้งเหม็นทั้งอะไรแบบสารพัดอะ
ครับก็คือมันสะสมไว้ในไส้นานมากแล้วอืม
ใช่ใช่มันอยู่แบบผนังลำไส้อะค่ะ
ครับ
มันสะสมอยู่นานไงก็เลยออกมาเป็นก้อนกระสุนดำๆดำๆ
อืม
ใครเคยเป็นไหมคะเนี่ย
คล้ายๆกับขี้กระต่ายก้อนใหญ่ๆอ่ะง่ายๆเออเออเออ
ใช่ใช่ โอ้ยทำไมพี่ไม่รู้อะเนาะ
เหมือนกูไปอยู่กับเขาเลยเหมือนกัน
ค่ะแล้วอ่ะครั้งที่สองก็ประมาณเนี้ยดำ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 
ครับ
ทั้งเหม็นทั้งอะไรแม่ก็เล่าโอ้โหเราก็บอกฮะแม่จริงเหรอแม่จริงเหรอ
อืม อืม อืมอืม
โอ้โหเราประทับใจมากแล้วก็ยังมีอีก
อ่า
แม่เดินทางไปแวะข้างทางกลางทางปั๊มออกมาเป็นแบบมุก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 อะฟองฟองอะ
อืม ครับ
เฮ้ยลูกมันออกมาอย่างนี้อีกแล้ว
เออเออเออ
แต่ว่ามีคลิปให้แม่พูดอยู่เนาะสัมภาษณ์นะแต่วันนี้ยังไม่ได้เอาออกมาเปิด
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะก็ เราก็เลย หลงรักไฟโตเอสละแม่บอกว่า
อืม อืม
ใครรักไฟโตเอสบ้างคะเนี่ยเป็นเราไหม อ่ะแล้วคนที่ไม่ยกนี่ไม่รักหรือไง
กำลังจะตัดสินใจซื้ออยู่ครับพี่
ใครยังไม่ได้ใช้ไฟโตเอสบ้างคะ
อ่า